เพื่อนตามคนไปเดี๋ยวกูเอาตรงสะพานลอยก่อนมึงจะมาดิวะพี่จิ๋วเหรอกูจะกลัวไงวะ มานี่ ตายโอ้โหกระจอกทุย ไปต่อแล้ว ชื่นมาว่าแม่งเลย นี่โดนไปดิชื่นเหรอชื่นเหรอ ชื่นเหรอชื่นเหรอ มาตู้อินทอน ชื่นเหรอนี่ยังไงล่ะชื่นชื่น อย่าห้าวเดี๋ยวมึงก็ได้ชื่นใจ สวัสดีครับก็มาอยู่กับทรงเจ้าพ่อ4king นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟ 4king นะทุกคน ใน Roblox เราจะไปตีประชาชื่อนะทุกคนเราเลือกอาวุธก่อน อันไหนดีโรน ค่อยไปเลือกอาวุธแล้วกันทุกคนใส่แว่นกันก่อน เขามีอาวุธให้เลือกนะแต่ต้อง ซื้อเอานะครับเก็บตังค์เขาจะให้ตังค์ฟรีแบบนี้เลยนะครับ เจ้านี้ มีด ไปลุย ไปกัน โอน ผมเจอโจทย์ด้านโรงเรียนว่ะเอาแม่งเลยทุกคน มาดิวะ จะหนีไปไหนล่ะ เฮ้ยกระหนกมาเอาอีก ขึ้นสะพานลอยเหรอวะ เพื่อนตามคนไปเดี๋ยวกูเอาตรงสะพานลอยก่อนมึงจะมาดิวะพี่จิ๋วเหรอกูจะกลัวไงวะ มานี่ ตายโอ้กระจอกทุย ไปต่อแล้ว โอเคเพื่อน ต่อเฮ้ยชื่นมาว่ะแม่งเลย นี่โดนไปดิชื่นเหรอชื่นเหรอ ชื่นเหรอชื่นเหรอ มาตู้อินทอน ชื่นเหรอนี่ยังไงล่ะชื่นชื่น อย่าห้าวเดี๋ยวมึงก็ได้ชื่นใจ มานี่ มาแม่งทุกคนเอาแม่งเลยเพื่อน หัวตัดเหรอหัวตัดเหรอนี่หัวตัดเหรอมึงเอา ยังไงเอาทำเก่งเหรอเพื่อนขอบใจ เอาแม่งให้ดูที่สุดดิเพื่อนในหมวกกันน็อกนะ ให้มีเพื่อนดักอยู่เพื่อน เฮ้ยเพื่อนโดนนี่ไงล่ะ จอก ตัวไหนอีก ไอ้ฟ้าเดี๋ยวมึงโดนโอ้โหเต็มเลย รีบมาเลยเพื่อน เอาแม่งเลยดีกว่า มาดิวะชื่อเนาะเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน มันเยอะเกินอันนี้ห้ามเข้าโรงเรียนมันนะครับถ้าเข้าแล้วจะตายนะทุกคน แต่มันมีสูตรเข้าไว้เข้าริมริมตรงโน้นอ่ะเห็นปะเพื่อนของเขาไปแล้ว อันนี้ต้องเอา ก็มาดิวะ นี่ฟันโชว์เลยนี่ มาดิวะก็มาดิวะ เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป มาดิวะ รอตัวหลุด แตกแป๊บนึงแป๊บนึง ดุมดุม เอาไงเด้ ก็มาดิวะกระจอก ชื่อนะมึง ฟันหัวแบะ ตัวหลุดเอาแม่งตัวหลุดอะ อยากเข้าไปในโรงเรียนมันนอน ถึงแม้กระบอกมันอยากแอดอาร์ตเลยนะมึง ไงทุกคน เอาแม่งเลย มาดิมาดิมาดิ
ก็ดี
มาดิ มาดิ ดิมาดินี่นี่นี่โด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 มาดิมาดิว้าว
เรื่องหนัก น้องก็มีโต๊ะมาแล้ว แม่แยกแยะให้หนูไม่ได้ส่งคลิปหรอก พี่เอ็ม
เอาแม่งเลยเอาตัวหลุดตัวหลุด กูอย่างงี้เนี่ย ไปขอตัวนี้ขอเอาขืยนิดเดียวเอง โอ้โหทุกคน อินเยอะจัดอะ เอาปะล่ะ นี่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  มาดิมาดิตัวหลุดขอเพื่อนขอนี่ เป็นไงล่ะ ชื่นใจเลยไหม เหมือนกินน้ำแดงน่ะ มีดฟันน่ะ ยังไง ยังไงทุกคน ตอนนี้ มัน หมกอยู่ในโรงเรียนมันนะมันกลัว ไอ้มดดำอ่ะมันกลัว เห็นปะ โอ้ยมดดำแม่งกลัว เฮ้ยเพื่อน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  เอาแม่งโอ้โหแม่งมากันเยอะ กูยังมากันเยอะกลับโรงเรียนก่อนเราไม่ไหวแล้วมันมีเยอะจัด เพื่อนมันคิดปิดลงมาเพื่อนวิ่งกลับ ไปเร็วที่สุด มึงเห็นฝูงมดดำเปล่าจะลากพวกมึงไปกินกันน่ะ เห็นมั้ยนะโอ้โห มากันเต็มเลย เบนนี่ไม่ได้ฝูงมดดำมาเต็มเลยนะเบน
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
ฝูงมดดำเอาแม่งเลยดีกว่า ไหนๆ มาดิ นี่ไงนี่ไงล่ะแตกไปหนึ่งยังไง ไม่ก็บอกแล้วไง มาสู้กับมีด เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มาเด้ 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 มาดิมาดิ เพื่อนกลับโรงเรียนไอเนี่ยขอ เฮ้ยจะตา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 ย เฮ้ยรอดเพื่อน โอ้จะเจ็บจริง เจ็บเหมือนมดแดงไฟ โอ้โหตอนนี้นะ เฮ้ยสวัสดีตีไปช่วยก่อน เอาแม่งเลย ไหนทุกคนเอาแม่งเลยแม่งเลยอย่าไปกลัวมัน เมื่อกี้ยังวิ่งตูดดิ้นอยู่เลย ไม่รอบนี้ไม่กลัวเว้ยมีเพื่อนมา มานี่ มานี่มานี่มานี่มึงมาแน่ๆ ไอเอ๋อ ยินทำไม โอ้ยเพื่อนเพื่อน หนีไปไหนมึง ไอหนีไปไหน นี่มาดิมึงมาดิ มึงมานี่ มึงมานี่ ยาวยังไงมึงยาวยังไง มึงจะหนีไปไหน นี่มานี่ แม่งเอ้ยเกือบแล้ว มาดิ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  เต๋อยู่ไหนนี่ไงเต๋โอเด อย่าเข้าไปในโรงเรียนมันนะ เนี่ยอยู่หน้าโรงเรียน ไม่หาเบนวะ
โยนปืนเป็นผมแดง
เอาไงดีวะทุกคน เดี๋ยวต้องรอเบนก่อนทุกคน เดี๋ยวบุกก็ไปถึงโรงเรียนแม่งไง มาได้ มีขวานด้วยตีอ่ะมีขวานมีมีดโคตรโหด เต๋เรายืนรอตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวไปรับเต๋ไปรับเบนก่อนเด้อ
คนไห
โอเคเป็นมาละ ดูดิมันไม่กล้าออกมามันอยู่โรงเรียนหัวโหดไอตีเข้าไปโรงเรียนมัน ไม่น่ารอด โอ้โหนึกว่าบุอินมากันเพียบเลย เอามาดิ ผมอยากแหกกฎเข้าไปมากเลย แต่มันด้านในโรงเรียนมันเยอะ นี่มาดิมาดิตัวหลุดตัวหลุดเอาตัวหลุดเอาตัวหลุด เอาผู้หญิง โอ้เป็นไงอินทำร้ายผู้หญิงอะ กระทืบซ้ำมึงเลยดู เอ้ยมาดิ